สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาติดตามจ้า วันนี้แฟนนาดาก็ทำอาหารเช้านะคะทำอาหารเช้าไว้รอลูกสาวค่ะ วันนี้ลูกสาวจะมาทานอาหารเช้าด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุปมะเขือค่ะพี่น้อง นี่นะจ้า เป็นซุปมะเขือนะคะ สีเหลืองนี้ก็จะเป็นเนื้อนะคะ พี่น้องเป็นเนื้อสับนะคะ เนื้อสับแล้วเขาก็จะใส่ซอสแล้วก็ใส่อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องนาดาก็ไม่ได้ดูตอนที่แกทำนะคะ แล้วก็เอาไข่ใส่อะไรแบบนี้นะคะ พี่น้องเนี่ยนะจ๊ะเขาจะกินกับขนมปังนะคะ พี่น้องนี่นะคะ วันนี้ลูกสาวนะคะ แล้วก็ลูกเขยเขาจะมาทานอาหารเที่ยงกันค่ะพี่น้อง เวลาเที่ยงนะคะ เขาจะมาทานกันจ้า นี่นะจ๊ะเขาจะกินกับขนมปังค่ะ อันนี้เป็นซุปมะเขือเทศนะคะ ซุปมะเขือเทศน่าทานมากจ้ะพี่น้อง นี่นะจ้าทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนาดาก็ปั่นจักรยาน มาดูเครื่องบินนะคะ พี่น้องนี่นะคะ ปั่นมาแถวสนามบินนะคะ พี่น้อง มาจอดรถจักรยานดูเครื่องบินกันนะคะ เครื่องบินขึ้นลงอะไรแบบนี้นะจ๊ะบรรยากาศดีมากค่ะวันนี้จ้านี่นะคะท้องฟ้าแจ่มใสเลยนะคะ แต่ก็อากาศยังเย็นๆอยู่นะคะ เมื่อคืนมีน้ำแข็งนะคะ พี่น้องที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ อากาศมันเย็นมากๆเลยค่ะ เมื่อวานค่ะ นี่นะคะ เครื่องบินนะคะ มาดูเครื่องบินตอนขึ้นตอนลงนะคะ พี่น้อง วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลยนะคะวันนี้จ้ะนู่นนะคะ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยค่ะ ลมก็แรงนะคะ ลมแรงค่ะ ฝั่งนู้นก็คนมาดูเครื่องบินกันเยอะนะคะ จอดรถกันเต็มเลยค่ะ นี่ก็เป็นดอกหญ้าจ้า ดอกหญ้าขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ นี่นะคะพี่น้อง ประเทศเนเธอร์แลนด์เมืองหนาวนะคะ ดอกไม้ดอกหญ้าเมืองหนาวจ้ะพี่น้อง ก็จะขึ้นตลอดนะคะ แต่ช่วงเดือนมกรากุมภาก็ไม่ค่อยมีดอกไม้นะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้มองไปทางไหนก็ ร่มรื่นนะคะ เป็นสีเขียวหมดเลยค่ะ ทุ่งหญ้านะคะ เป็นทุ่งหญ้าอะไรแบบนี้นะจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆท่านนะคะ นี่นะคะ Nada ก็ มานั่งดูเครื่องบินกันค่ะพี่น้อง ปั่นจักรยานมาดูเครื่องบินกันนะคะ อากาศดีๆค่ะ อากาศ ไม่เย็นมากอะไรแบบนี้นะคะ ปั่นจักรยานสบายสบายจ้ะ คนก็มอง Nada นะคะ ว่ามันนั่งทำอะไรยายนี้อะไรแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้าค่ะ นี่นะจ๊ะ นู่นแฟน Nada ก็นั่ง รอ Nada อยู่ตรงนู้นนะคะ นู่นนะคะ Nada ปั่นจักรยานมาจ้า วันนี้ปั่นจักรยานมาจ้า นี่นะคะ อากาศดีๆก็ออกมาปั่นจักรยานกันนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2แล้วนะคะพี่น้อง บ่าย 2 โมงเย็นจ้า อากาศดีดีค่ะ วันนี้วิวทิวทัศน์สวยมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ อากาศดีมากค่ะ ปั่นจักรยานมาสบายสบายนะคะ อันนี้เหมือนดอกดาวไม่ใช่ดาวเรืองนะคะ พี่น้อง อันนี้เป็นเหมือนดอกบานไม่รู้โรยนะคะ แต่ว่ามันเป็นดอกหญ้านะคะ ไม่ใช่ดอกบานไม่รู้โรยนะคะ มันน่าจะเป็นดอกหญ้านะคะ พี่น้อง แต่ดีไซน์มันอะเหมือนดอกบานไม่รู้โรยบ้านเรานะคะ ลมก็แรงแรงจ้ะ นี่นะจ๊ะ Nada ก็ พามานั่งดูเครื่องบินค่ะ วันนี้ไม่รู้จะไปไหนนะคะ พี่น้อง พามานั่งดูเครื่องบินกันจ้า จะเข้าไปในเมืองอัมสเตอร์ดัม Nada ก็เบื่อนะคะ ผู้คนเยอะค่ะ เราต้องคอยระวังอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าเราออกมา ข้างนอกๆนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ พี่น้องก็ปลอดภัยดีจ้า นี่นะจ๊ะ ท้องฟ้าสวยมากเลยจ้ะวันนี้จ้ะ นี่นะจ๊ะ Nada ก็เด็ดดอกไม้มานะคะ ดอกไม้ดอกหญ้าจ้ะพี่น้อง สวยๆนะคะ อากาศดีดีจ้ะวิวทิวทัศน์สวยงามนะคะ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลยค่ะ พี่น้องวันนี้นะคะนู่นนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆเลยนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จะเปลี่ยนแปลงบ่อยมากค่ะ พี่น้อง สำหรับเรื่องสภาพอากาศนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวอากาศร้อนบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นบ้างอะไรแบบนี้นะคะ วันหนึ่งก็เปลี่ยนบางครั้งก็สองสามรอบนะคะ บางครั้งเราก็ใส่เสื้อผ้าไม่ถูกนะคะพี่น้อง ถ้าว่าเราใส่เสื้อแบบว่าไม่เอาเสื้อหนาวมาเสื้อเย็นมา เอาอยู่ๆก็หนาวอะไรแบบนี้นะคะ คือว่ามันปรับตัวไม่ทันนะคะ อยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้อง มันเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเลยค่ะ Nada ไปไหน Nada ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวตลอดนะคะ ใส่จักรยานมานะคะพี่น้อง นี่นะคะ อากาศดีมากจ้า พรุ่งนี้ Nada ก็จะเดินทางกลับประเทศไทยนะคะพี่น้อง มาครบ 3 เดือนแล้วนะคะ Nada จะมาอยู่แค่ 3 เดือนจ้า ไปแล้วเราก็คิดถึงนะคะพี่น้อง เพราะว่าปั่นจักรยานสนุกมากค่ะที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ มาประเทศเนเธอร์แลนด์ต้องมาปั่นจักรยานค่ะ เพราะว่ามันไม่มีภูเขาไม่มีอะไรนะคะพี่น้อง เราปั่นสบายสบายอะไรแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ทางบ้านเขาก็ปลอดภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีทางปั่นจักรยานต่างหาก แล้วก็ทางรถยนต์ต่างหากอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง มันก็ปลอดภัยสำหรับคนที่มาปั่นจักรยานนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นรถจักรยาน Nada นะคะ เป็นรถจักรยานใช้แบตเตอรี่นะคะพี่น้อง ต้องชาร์จไฟนะคะ ชาร์จทุกวันค่ะนะของ Nada นะคะ เพราะว่า Nada ต้องใช้แบตเตอรี่ปั่นค่ะพี่น้อง ถ้างั้นเราปั่นไม่ไหวนะคะ เพราะว่าลมมันแรงมากค่ะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ป้าป้าแกก็คุยกับลูกสาวแกนะคะ Nada ก็ถ่ายวิดีโอไปอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ อากาศดีๆ แล้วก็พอได้ออกมาปั่นจักรยานนะคะ เย็นไม่มากเราก็ใส่เสื้อกันหนาวมาก็อุ่นๆกำลังดีเลยค่ะพี่น้อง นี่นะจ้า นู้นเครื่องบินก็กำลังจะมาอีกนะคะ นู่นนะคะ ฝั่งนู้นก็คนดูเยอะนะคะ คนนั่งดูเครื่องบินค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ลำใหญ่มากค่ะ เครื่องบินค่ะ นู้นก็เป็นรถแมคโครนะคะ รถแมคโครมาขุดคลองน้ำนะคะพี่น้อง เข้ามาตกแต่งนะคะ ตกแต่งคลองน้ำนะคะ นี่นะคะ นี่ก็มาอีกลำแล้ว มาติดๆกันเลยนะคะ เครื่องบินค่ะ ของ KLM นะคะพี่น้อง นี่นะคะ ของเครื่องบินนี้ประจำประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ KLM ค่ะ หรือว่า KLM นะคะพี่น้อง ก้อนเมฆสวยมากจ้ะวันนี้ นู่นนะจ้ะ ตรงนี้นี่ก็เป็นดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้าสีม่วงจ้า นี่นะจ๊ะ ดอกหญ้าสีม่วงสวยมากจ้ะ ธรรมชาตินะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้อง อาทิตย์สองอาทิตย์ อ้าวเราปั่นมา อ้าวดอกไม้เปลี่ยนสีอีกแล้วนะคะ จะเป็นดอกแบบนู้นดอกนี้อะไรขึ้นมาแทนที่นะคะ แล้วแต่ช่วงร้อนมากหนาวมากเย็นมากอะไรแบบนี้นะคะ จะมีดอกไม้ตลอดนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ ขึ้นชื่อเรื่องดอกไม้ดอกหญ้าอะไรพวกนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง ตรงนู้นช่างก็กำลังก่อสร้างนะคะ ขุดลอกคลองค่ะพี่น้อง เขาจะปรับปรุงเกือบทุกปีนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นู่นนะคะ ก้อนเมฆท้องฟ้าสวยมากนะคะ วันนี้จ้า นี่เครื่องบินนะคะพี่น้อง เครื่องบินบินขึ้นแล้วค่ะ นี่นะคะนาดาก็ได้ดอกหญ้ามาดอกหนึ่งนะคะ พี่น้อง เล่นไปทำไปนะคะ ดอกหญ้าทัดหูเด้อจ้า นี่นะคะ พี่น้อง ลมก็แรงแรงนะคะ ลมแรงจ้ะ อากาศมันดีแต่ว่าลมแรงนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่นะจ๊ะ เครื่องบินก็ขึ้นไปสองสามลำแล้วนะคะ เมื่อกี้ค่ะ นี่ดอกหญ้าเยอะมากค่ะพี่น้อง บางแห่งก็ร่วงโรยแล้วนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นบ้างร้อนบ้างอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้าจ้า ปั่นจักรยานสองข้างทางเต็มไปด้วยดอกหญ้านะคะ พี่น้อง ดอกไม้ดอกหญ้าผสมกันไปนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ สีม่วงสวยมากค่ะพี่น้อง ดอกหญ้าก็สวยงามนะคะ ดีไซน์สวยมากๆจ้ะนู่นนะคะเป็นทุ่งดอกหญ้าเต็มไปหมดเลยค่ะพี่น้อง โอ้เครื่องบินมาแล้ว นี่นะจ้า นี่นะคะพี่น้อง เป็นทุ่งดอกหญ้าสองข้างทางเลยนะคะ Nada ปั่นจักรยานก็ นี่นะคะพี่น้อง ไปจ้า Nada ก็จะปั่นจักรยานกลับบ้านกันนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 แล้วนะคะพี่น้อง เที่ยวไปเรื่อยจ้ะ แวะไปเรื่อยนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องทางปั่นจักรยานปลอดภัยมากๆนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ทางที่ Nada ปั่นเขาก็จะไม่มีรถยนต์นะคะ พี่น้องรถยนต์ไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ จะมีแต่รถเครื่องไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้นะคะ พี่น้องวิ่งได้อยู่นะคะ แต่ว่ารถยนต์ห้ามเข้านะคะ คือว่าไว้ปั่นจักรยานอย่างเดียวเลยค่ะ พี่น้อง นี่นะจ้าทางปั่นจักรยานสุดยอดนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้านู้นอากาศดีจริงๆค่ะ พี่น้องวันนี้นะคะ ท้องฟ้าสีสวยงามมากจ้ะท้องฟ้านะคะนู่นนะจ้ะพี่น้อง ปั่นจักรยานพาชมวิวทิวทัศน์นะคะ ข้างๆนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เป็นไร่ข้าวโพดงามมากค่ะข้าวโพดที่นี้นะคะ ดินเขาอุดมสมบูรณ์ค่ะ พี่น้องปลูกอะไรก็ขึ้นค่ะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะจะออนท้องฟ้าจ้ะพี่น้องวันนี้ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยจ้ะคนก็มาปั่นจักรยานกันจ้า ประเทศเนเธอร์แลนด์เน้นปั่นจักรยานนะคะ พี่น้อง ใครมาประเทศเนเธอร์แลนด์ไม่ปั่นจักรยาน หมายถึงว่ามาไม่ถึงประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ พี่น้อง คนมาประเทศเนเธอร์แลนด์ก็จะไปเช่าจักรยานปั่นกันนะคะ เขาจะมีจักรยานให้เช่าด้วยค่ะ พี่น้อง คนไหนมาท่องเที่ยวอาทิตย์2อาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะเช่าจักรยานไปปั่นกันนะคะ คนไหนมานอนที่โรงแรมอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีเช่าให้เช่านะคะ ให้เช่าจักรยานปั่นไปตามทุ่งอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง ปั่นเข้าไปในเมืองอะไรแบบนี้นะคะ คนที่ปั่นจักรยานไม่เป็นก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปเที่ยวนะคะ พี่น้องสำหรับคนปั่นจักรยานเป็นก็เช่าจักรยานปั่นกันจ้า สนุกค่ะพี่น้องปั่นจักรยานค่ะ อากาศมันดีนะคะน่าปั่นจักรยานนะคะพี่น้อง นาดาชอบมากค่ะ ปั่นจักรยานค่ะ มาทุกปีก็จะปั่นจักรยานทุกปีค่ะพี่น้อง ปั่นจักรยานตลอดจ้ะ นี่นะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสมากค่ะวันนี้จ้ะ ก็มีแสงแดดอ่อนๆนะคะ วันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่นะคะพี่น้อง แต่ถ้าลมพัดมาก็จะเย็นนิดนึงอะไรแบบนี้นะจ๊ะ แต่เมื่อวานนี้หนาวมากค่ะ เมื่อวานค่ะ นี่นะคะพี่น้อง วิวทิวทัศน์นะคะ วิวทิวทัศน์สวยงามมากๆจ้ะ ปั่นจักรยานแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวนะคะพี่น้อง นาดาชอบมากค่ะ ปั่นจักรยานค่ะ ถึงเราปั่นไปหลายกิโลเราก็ไม่เหนื่อยนะคะพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนจ้ะ อากาศมันเย็นนะคะพี่น้อง เราก็ปั่นไปนะคะ ไม่เหนื่อยค่ะ แต่ถ้าอากาศร้อนเราปั่นได้ไม่นานนะคะพี่น้อง เหนื่อยมากค่ะ อากาศเย็นๆนะคะ ปั่นจักรยานชมทุ่ง ชมดอกไม้ไปอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ข้างฝั่งนู้นก็จะเป็นคลองนะคะ เป็นคลอง นี่สะพานข้ามคลองนะคะพี่น้อง ประเทศเนเธอร์แลนด์คลองเยอะมากที่สุดจ้า นี่นะคะ ปั่นไปปั่นไปจ้า นี่แฟนนาดาก็ออกไปนำหน้าไปแล้วนะคะ แกเห็นนาดาปั่นช้าแกก็แซงซะแล้วค่ะ นี่นะคะพี่น้อง ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ รักกันปั่นจักรยานค่ะ มีรถจักรยานเยอะมากที่สุดนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาให้กำลังใจนาดานะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง มาอยู่เมืองนอกก็ได้มาปั่นจักรยานนะคะ ได้มาออกกำลังกายค่ะ ได้ดูสิ่งสวยงามนะคะ ได้ดูดอกไม้ ดอกหญ้าอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง เราก็ได้มาเห็นเมืองนอกนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของฝรั่งอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและมาเป็นกำลังใจให้ค่ะ